สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านนะครับ ก็ สำหรับแอคคอร์ดปลาวาฬนะครับ วันนี้น่าจะได้รีวิวแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอารถมาเช็คระบบแก๊สเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู เอ่อว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสีสันเบื้องต้นก่อนแล้วกันไป ครับอ๋อมาดูกันเลยเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อจะเก็บสีไปเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคิ้ว รีดน้ำกระจกสี่บานเลยนะครับ แต่ยังไม่ลอกไอ้ตัวนี้ออกนะ นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ติดแก๊สหัวฉีดสองระบบนะครับ ภายนอกเนี่ยสีสันก็เกือบเต็มร้อยเลยนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยมีคีบด้วยแล้วก็มีจอ Android ด้วยนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางเป็นยางใหม่นะ ยางค้างปีนะครับ ให้ดูภายในนิดนึง นะครับ นี่ คิ้วเก่า นะครับ นี่คือคิ้วเก่าของเขานะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดก็ ซักพรมตากเรียบร้อยแล้วนะครับ คิ้วไอ้ตรงนี้ไม่ใช่สีนี้นะ มันลอกได้แต่ว่าผมยังไม่อยากลอกมัน เพราะว่าเปลี่ยนยางเนี่ยใหม่หมดเลย นะครับ คือ ให้มันรีดน้ำดีขึ้นนะครับ อ่า แม็กสิบแปดนะครับ แก๊สก็เดี๋ยวมาเช็คแก๊สนิดนึง มันเปลี่ยนเข้าแก๊สช้านะครับ แล้วตรงนี้ก็มีไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ นะฮะ รถเดิมครับ ภาษีไม่ขาดด้วย นะครับ ให้ดูชุดหน้านี่ จอเป็นแบบจอตั้งนะครับ Android นะฮะ ความเร็วขึ้นตามด้วยนะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะมี ความเร็วด้วยนะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะ พอตรงกลางก็ Luxury Car ครับ Accord เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ คนนั่งข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นธรรมดานะฮะ นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็มา ให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้นะครับ อ่า เป็น Air Auto นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละก็ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเย็นๆนี้ได้ดูกันครับผม